รอบที่แล้วทานเกือบ 4,000 โอ้โห
รอบนี้ซอฟๆกลับมาใหม่
รอบนี้เท่าไหร่นะรอบนี้เท่าไหร่
เรียบร้อยค่ะกับปูม้ากุ้งสดไข่แดงจ้า จ้ะ กับเมนูแซลมอนไข่ปลาจ้าเป็นลาบเนาะเมนูนี้น่ากินมาก เรียบร้อยค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง โอ้โห ได้กินหลายคนนะเจ๊หนึ่ง
ลูกค้าขอพิเศษไข่ปลา
เรามารอตั้งนานแล้วนะ หิวแล้วไง ขอบคุณนะครับ ได้ครับ เดี๋ยวคุณก๊อฟรอบอกได้เลยนะครับ
เรียบร้อยค่ะกับปูม้าสดนะคะมาแซลมอนพิเศษไข่ปลาค่ะ
ทีแรกลูกค้าสั่งเป็นปูม้าแล้วก็ไข่ปลาแล้วบวกพิเศษนะชั้นหนึ่งนะ
บวกแซลมอนแล้วก็พิเศษไข่ปลาพิเศษนะ
แรงแรง
089 866 866 5157
จ้ะ ลาบทั้งหมด3หม้อเลย
ชอบทานลาบกันเหรอครับ
อยากลอง
เน้นแต่ลาบเยอะมากเลยสามเมนู
น้องฟุกอันนี้เขียนที่ฝาที่ลูกว่าไม่พริก ไม่พริกลูก อยู่ในกระป๋องนั่นแหละกระป๋องตังมีลูก นี่อันนี้ไม่เผ็ดเลยนะครับเป็นลาบแซลมอนพิเศษ
ไม่พริกไม่เผ็ด
ไม่มีพริกจะเผ็ดได้ไง เรียบร้อยจ้า นี่มา
อันนี้เผ็ดได้นิดหน่อยนะเจ๊หนึ่ง เขาคั่ว
ลม อย่าบอกนะคนละกระปุกเลยเนี่ย จริงเหรอ ตัวก็ไม่ได้ กินน่ากลัวนะ <laughs> ทานน่ากลัวกันจังเลย อันนี้ก็ลาบนะคะ หอมฉุย
อย่างละ2 ชิ้นเหรอเมนู
ใช่ อันนี้พิเศษเหมือนกัน อันนี้เผ็ดน้อย อันนี้จะไม่เขียนเนาะ เขียนแค่ไม่เผ็ดอย่างเดียวนะ ได้
น้อย
เรียบร้อยค่ะ นี่ช่ำๆไปเลย มาต่อด้วยลาบหมึกไข่พิเศษ น้องทำถุงละ2กระปุกเลยลูก
ลาบอีกแล้ว เคยทานยังครับที่นี่ อ๋อว่าเลยว่าทำไมเขาเจาะจงไปว่าเขาเคยทานลาบแล้ว สามกระปุกเลย
ไม่ได้เลยนะไอเนี่ยมาที่นี่ มาไปยืนรอแล้ว แล้วก็ไปหมาล่ากันต่ออีก เดี๋ยว เขาให้
กรรไกรเลยลูก ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนพ่อทำหายไปแล้ว
อะไรลูก
กรรไกรด้ามแดงไง
มาเลยทีเดียวตอนแรกมาเดี๋ยวซีอิ๊วขาวเดี๋ยวรีเดี๋ยว
เข้าตาเหรอ
ดีแล้วไม่เข้าใจอ่ะ อืม
อยากกินเลยพี่
โอ้ย
เดี๋ยวจำได้ว่าเลยเซเว่นไปเป็นร้านขายของชำอยู่ซ้ายมือ เดี๋ยวซื้อร้านนั้นแหละ เขากินรีเจนซี่กันหมดแล้ว ก็จะให้ซื้อรีเจนซี่จะให้ซื้อสิง ก็โซดาแหละ ร้านพี่เพิร์ลชื่ออะไร
ตักให้ดูหน่อย
ลาบหมึกไข่พิเศษนะคะ เฮ้ยฉ่ำๆไปเลย
หมุนหนึ่งรอบ โอ้โห
หอมๆเลยข้าวคั่วจ้า
ชุดนี้อยู่ที่ไหนจ๊ะหนึ่ง
350ค่ะ
350 บาทเจ๊หนึ่ง
แต่ถ้า500ก็เต็มกระปุกเลย จ้ะเรียบร้อยค่ะ เอาลูกอ่ะ มาเลยลูก
รอบที่แล้วทานเกือบ4,000โอ้โห
รอบนี้ซอฟๆกลับมาใหม่
รอบนี้เท่าไหร่นะรอบนี้เท่าไหร่ อ๋อ 1,700 ขอบคุณครับ
<laughs> คราวที่แล้วยกร้านไง
ใช่เหรอ ต่อไปจะได้
กับเมนูแซลมอนนะคะพิเศษแล้วก็บวกกุ้งสุกบวกหมูยอ หมูยอกันเลย
ไอ้ฟุกไปไหนอะลูก
กินข้าวไง แล้วก็กุ้งสุก
ประมาณกี่คิวอะลูก
แต่ยังไม่ทำคิวซี
พิเศษแซลมอน
ไก่สองค่ะ หอยแครงไม่เผ็ดหรือว่าเผ็ดน้อยคะ เผ็ดน้อยค่ะ ผักได้ทุกอย่างนะคะ
พิเศษหมูยอเหรอเจ๊หนึ่ง
ใช่พิเศษแซลมอนพิเศษหมูยออะไร <laughs> นี่บอกจะกินแซลมอนเป็นตัวอยู่ แต่เรียบร้อยค่ะ
อ๋อสั่งยำไข่แมงดาเพิ่ม
ได้จ้ะอีกหนึ่งชุดนะ อันนี้เอาเผ็ดไหม เผ็ดได้ทั้งสอง
ได้
วางพริกนะ เดี๋ยวนะ
ลาบปลาหมึกไข่เพิ่มกุ้งสุกได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
บ้างไหนบ้างไหน เออมามา เย็นเลยลูกเอ้ย
จ้ะเรียบร้อยค่ะกระลาบหมึกไข่กุ้งสุกค่ะ สีน่ากินมากเลย
ใช่จ้ะ
ลืมบอกไม่เป็นไร งั้นขอแยกน้ำ
อ๋อ หรือบอกน้องไว้แล้วหรือเปล่า
บอกอ๋อยังไม่ได้บอกใช่ไหมโอเค
เรียกชื่อแพ้ก็เลยนึกว่าไม่ใช่ของ
อีกเมนูหนึ่งเรียก
พี่ชื่อมดใช่ไหมคะแยกน้ำใช่ไหมคะ
น้องกำลังนึกอยู่ว่าใคร มา
กับเมนูไข่แมงดากุ้งทูโทนไข่แดงจ้า
วันนี้วันลาบแห่งชาติ
<laughs> ลาบเยอะมากดีนะทำข้าวคั่วเมื่อเช้า ไม่งั้นไม่พอ <laughs> ข้าวคั่วหมด ลาบหมึกไข่บวกม่อน แอบเห็นของเพื่อนน่ากินใช่ไหม มันหอมไงเพราะหนูคั่วเองข้าวคั่ว
จะพยายามไม่ลาบ
<laughs>
พวกพี่คนแล้วนะลูก
หอมมากหิวข้าว มีข้าวเหนียวกับไก่ทอดได้เลยนะ
ไม่ได้สั่งใช่ไหม
ยกเลิกตลอด
ยกเลิกอีกแล้ว
แล้วทำไมไม่รับสายเขาบอกให้เขาแคนเซิลไปอ่ะ
ประมาณ 20 นาที มีคนโทรมาเปล่า น่าทานมากเลย เรียบร้อยจ้า
โทรไปบอกให้เขาไอ้นี่เลยทำคืนกลับไปเลย
จ้า เรียบร้อยจ้ะ
เมนูต่อไปนะคะกับเมนูแซลมอนไข่ปลาไม่ล้าเผ็ดน้อยจ้า ฉ่ำๆกันเลย
อะไรหรอ
ก็จะเอาอะไร ฮะ แซลมอนไข่ปลา นี่ฉ่ำๆเลย ไข่ปลาน่าทานมากกับเมนูแซลมอนไข่ปลาผักรวมนะคะเผ็ดน้อยจ้า จ้าเรียบร้อยค่ะ คุณดนอยู่ไหมคะคุณดน
ต่อเลย
กับเมนูสามไข่บวกม่อนนะคะปลาร้าเผ็ดกลาง
ใครเลี้ยงนกอะไร
นกแก้วแถวนี้ละมั้ง ไม่รู้อ่ะ
นกแก้ววะ กดได้เลยจ้า สวยจังเลยลูกสาว เฮ้ย
นี่ ทำเลยแล้วปิดท้ายด้วยแซลมอนนะคะ
ร้านข้างๆมิ้นท์อ่ะ
ได้เรียบร้อยค่ะ
ขอไข่ปลาออกหน่อยครับ เรียบร้อยจ้า ต่อไปจ้ะ
600ยอดเงิน600เขียนแล้วก็โทรตามเลย กับเมนู4ไข่นะคะอันนี้หมึกไข่จ้าช่ำๆไปเลย ต่อด้วยไข่แมงดาจ้า
น้องฟิวรับบิลหน่อยลูก ส่งได้เลยจ้ะ
ไข่ปลาจ้า
23นะคะ
พี่เอามา7คิวพี่ไปเดินเล่นก่อนได้นะ
ไข่ปูจ้า
หนึ่งรอบ เรียบร้อยจ้า ดูของพี่นะลูก
เบอร์5รอเลยจ้ะ โทรสิลูก
นี่ทำคิวที่5ใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวจะทำที่5อะไรล่ะอันนี้
ที่5ที่ว่ามันรับ5 โมงใช่ไหม
จ้ะ เรียบร้อยค่ะกับปูม้ากุ้งสดไข่แดงจ้า
ต่อเจ๊หนึ่ง
กับเมนูลาบแซลมอนไข่ปลาจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ
เอามาเลยลูก
โดนไหมนะ เราให้คิวเลย จดเมนูเลยจ้ะ จดรายการได้เลยค่ะ
โอ้ย
จ้ะ กับเมนูแซลมอนไข่ปลาจ้าเป็นลาบเนาะเมนูนี้น่ากินมาก ปิดกันด้วยกับเมนูหมึกไข่นะคะไข่ปลาไข่ปู มะม่วงนะคะปลาร้า
ส่ง
อันนี้
ฝากไว้หน่อยแม่
นี่เลยกับสามไข่ ที่เราเลือกเอง
จะส่งลงออนไลน์หน่อย
ก็เปิดวันที่6แล้วนะคะถ้าใครสะดวกก็ทักมาได้เลย กับรอบจัดส่งปีหน้านะคะ ช่วงปีใหม่บอกเลยว่าเราไม่มีนะ
ให้หน้าร้านหน่อยแม่
ถ่ายเจหรือถ่ายต่างหูหรือถ่ายยำ
ยำ
ยำ
แม่ฝากปิดด้วย
ได้สำหรับฝากติดตามเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากไม่ว่า YouTube Page และ TikTok นะคะแล้วก็ Facebook ด้วยจ้ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ LINE NUNG 0523 ตลอด 24 ชั่วโมง